สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องสลามีเมนูมานำเสนอจ้า ต้มพะโล้ไก่จ้า ต้มพะโล้ไก่ใส่ลูกชิ้นด้วยจ้า น้องพีชชอบลูกชิ้นจ้า แล้วก็มียำหน่อไม้ด้วยจ้า ยำหน่อไม้ ยำหน่อไม้ถุงเราจ้า ใส่มะนาว ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกผง ใส่น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาจ้า แซ่บๆ ของเราวันนี้ ขอบคุณที่ป้าๆ น้าๆ อา ติดตามรับชมจ้า ขอบคุณมากๆ เลย ช่วงนี้เน็ตไม่มีจ้า กราบขออภัยแม่ๆ ป้าๆ ทุกคนที่ไม่ได้เข้าไปทักทายจ้า วันหลังหนูพีชจะเข้าไปทักทาย กินข้าวไปเที่ยวชมด้วยจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามหนูพีชมาตลอดเลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์จ้า มีค่ามากๆ เลย เป็นกำลังใจให้หนูพีชมาตลอด หนูพีชขอบคุณทุกการรับชม ช่วงนี้เน็ตไม่มีจ้า หนูพีชก็ขอกราบขออภัยมากๆ เลยจ้า เดี๋ยวหนูพีชจะไปเที่ยวชมกินข้าวแซ่บๆ ด้วยกันจ้า วันนี้ก็แวะเวียนมารับชม อาหารอร่อยกินข้าวกับหนูพีชได้เลยจ้า ต้มพะโล้ไก่จ้า น้ำเข้มข้นเลยจ้า หนูพีชใส่ฟักด้วยจ้า ใส่ลูกชิ้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นยำหน่อไม้จ้า หอมก็มีเล็กน้อยจ้า หอมหมดแล้ว หนูพีชก็ได้ใช้ใบมะกรูดแทนจ้า ขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณป้าๆ น้าอาทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจ กับบ้านน้อยๆ หลังน้อยๆ เนาะ ขอบคุณทุกการติดตามมากๆ เลยจ้า คือกำลังใจ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ก็คือกำลังใจ ทุกการติดตามก็คือกำลังใจ ที่ได้ทำคลิปดีๆ เสนอเมนูดีๆ ให้พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ อาทุกคนได้รับชมจ้า หนูพีชขอบคุณมากๆ เลย วันนี้หนูพีชก็มียำหน่อไม้จ้า กับพะโล้ไก่ใส่ลูกชิ้นด้วยจ้า น้ำเข้มข้นเลยจ้า นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นยำหน่อไม้ของเรา มีหอมนิดนิดหน่อยจ้า วันนี้หอมหมดแล้ว หนูพิศก็ทำง่ายๆ กินง่ายๆ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆ เลยจ้า สำหรับคลิปนี้หนูพิศก็มานำเสนอเมนูเล็กๆ น้อยๆ กินข้าวเช้าด้วยกันจ้า ขอบคุณทุกการติดตามมากๆ เลย สำหรับคลิปนี้หนูพิศกินข้าวก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ หนูพิศไปก่อนจ้า เจอกันคลิปใหม่ว่าหนูพิศจะมีอะไรมานำเสนอแซ่บๆ ให้ป้าๆ น้าๆ อาได้รับชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า